สวัสดีค่ะ ช่องญาญ่าจังรักบ้านนาค่ะ วันนี้จะมาทำแกงส้มกุ้งกันนะคะ แกงส้มกุ้งแบบภาคใต้นะคะ ส่วนผสมวัตถุดิบก็จะมีน้ำเปล่าหนึ่งถ้วย เครื่องแกงส้มนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บ รสดี น้ำมะนาว แล้วก็มีกะปิแกงของภาคใต้นะคะ มีกุ้ง เกลือ ผักบุ้ง แล้วก็ผักกาดขาวค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ จุดแก๊สแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยนะคะ กะปิค่ะ เครื่องแกงค่ะ แล้วก็ละลายเครื่องแกงนะคะ ใส่เกลือค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ คนให้น้ำตาลปี๊บละลายดีนะคะ โอ้ย บรรยากาศค่ำๆค่ะ เสียงจักจั่นเรไร แล้วก็ใส่รสดีลงไปเลยค่ะ ลำดับต่อไปใส่ผักก่อนนะคะ เดือดแล้วใส่ผักลงไปเลยค่ะ แล้วก็รอให้ผักยุบลงสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่กุ้งทีหลัง ผักยุบลงแล้วใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ เพราะว่ากุ้งถ้าเราต้มนานแล้วมันจะแข็งนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ รอให้เดือดนะคะ ถ้าเดือดแล้วก็กินได้เลยค่ะ ปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยวรอดูตอนตักใส่จานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แกงส้มกุ้งใส่ผักบุ้งนา แล้วก็ใส่ผักกาดขาวนะคะ อร่อยสุดยอดไปเลยค่ะ ลองทำตามดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่รับชมค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ สวัสดีค่ะ